สวัสดีครับ ที่นี่คือภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับอ่ะกับผมจะแนะนำที่ทำงานกับผมของอาจารย์ลาเต้ให้ฟังนะครับอ่ะเรามาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นประตูห้องทำงานนะครับ เป็นห้องพัก รวมของอาจารย์นะครับ โต๊ะนี้คือโต๊ะพี่มีนานะครับ สังเกตว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ไม่มีใครมาทำงานเลยนะครับ เวลาตอนนี้ก็เกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วแหละนะฮะ ดูบรรยากาศการทำงานของห้องพักอาจารย์กันนะครับ นะฮะ อันนี้คือโต๊ะอาจารย์ปูนะครับ อ่า มาถึงปุ๊บ ฝั่งขวาโต๊ะอาจารย์พรเทพนะครับ อ่า นี่โต๊ะอาจารย์ธนกิจหรืออาจารย์หนึ่งนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีห้องอะไรบ้างเรามาดูซิ นะฮะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับ อ่า มีห้องทำงานเล็กน้อยนะครับ คอมพิวเตอร์กลางนะครับ มีไมโครเวฟตู้เย็นนะฮะ ห้องน้ำเปิดเข้าไปปุ๊บ อ่ะก็จะมีห้องน้ำย่อยอีกสองห้องนะครับ อ่า ที่ปัสสาวะของอาจารย์ผู้ชายนะครับ อันนี้เป็นห้องประชุมย่อยนะครับ ของภาควิชาเรานะครับ นะฮะ ฝั่งนี้ดูลึกลับนิดนึงนี่คือ ห้องทำงานของอาจารย์สานะครับ นะฮะ มาดูต่อไปนะครับ อ่า ด้านซ้ายนี่นะครับ เป็นโต๊ะอาจารย์ปินนะครับ มีการติดบงติดเบอร์ไว้นิดหน่อยนะฮะ ฝั่งขวาครับ เป็นผู้ช่วยหัวหน้าภาคครับ อาจารย์นุ้ยนะครับ อ่า เรามาดูโต๊ะอาจารย์นุ้ยกันนะครับ ข้างหลัง โอ้โห มีรูปคู่หวานแหววกับแฟนเขานะครับ อาจารย์โอ๊ต อาจารย์โอ๊ต ฝั่งนี้ตรงข้ามกันนะครับ อ่า อันนี้โต๊ะหัวหน้าภาควิชานะครับ อาจารย์โอ๊ตนะครับ มีไม้พัดด้วยนะฮะ อ่ะ มาดูมุมนี้นะครับ เป็นทางเดินต่อเชื่อมไปทางฝั่งนู้นนะครับ อ่ะ อันนี้โต๊ะอาจารย์ไต่นะครับ หัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ นะฮะ มาดูนะฮะ อันนี้โต๊ะอาจารย์อู๋ทราบไปแล้วนะฮะ อ่า นวัตกรรมแกเยอะนะฮะ สังเกตนะครับ โอ้โห อ่า อันนี้โต๊ะอาจารย์เต้ใหญ่นะครับ เป็นผอ.ประธานหลักสูตรโลจิสติกส์ปริญญาโทด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้ผมครับ โต๊ะอาจารย์ลาเต้นะครับ สังเกตว่าวันนี้มาทำงานคนเดียวนะครับ เปิดเพลงฟังสบายนะครับ ซึ่ง อ่า อุปกรณ์สำนักงานก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ อ่า โอเค ก็ขอจบการ present นะครับ สถานที่ทำงานของผม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ